ສາວແພວາสาวลาวเนาะพาเลาะบ้านนาโมงที่จริงค่ะอยากฮู้ว่าบ้านนาโมงสุดฮอดไซเนาะก็ไปติดตามคลิปเพิ่นได้เนาะทุกคนแต่คลิปเฮาน่ะก็สินำเสนอตอนปลายทางฮอดเฮือนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่คนบ่มีผัว <laughs> วันนี้มีสาวแพรวามาหาเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บอกคล้ายๆโปรโมทตัวเองนะ
<laughs> ก็คือผู้ใดก็
บอกลาวันนาพี่น้อง
สามีของเรา
อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือ
กล้ามยาวนะ
<laughs>
สบายดีพี่น้อง เบาไก่กับคนบ่มีแฟนกัน
อืมเออเอออย่านะทุกคนอย่าพูดดังอย่าพูดดังอย่าพูดดังเดี๋ยวเดี๋ยวโลกรู้ ยังว่าอยู่ในประตูข้างในบ้านนะมันนี้มันนี้มีน้องสาวเนาะเพิ่นมายามเนาะมายามอยู่บ้านนาโมงที่จริงเพิ่นน่ะอยู่บ้านม่วงไข่แล้วก็เพิ่นมาเล่นน้ำเฮานะกับสามีเพิ่นสองคนมาแวะเวียนนำกัน
โดย โดย
นะคะกัน
เดี๋ยวเรารอบหน้าพี่ไปเวียนหา
แม่รอบหน้าก็จะไปแวะเวียนหาน้อง
อันนี้มันก็จะว่าหมายความว่าจั่งใด
ยังถึกระงับไว้คือเก่านาง
อืม
โอ้ยยังบ่ได้
ปะไว้ก็ได้ซะเอื้อยมื้อใหม่จั่งมาเฮ็ด
เนาะ
หรือไม่ก็เดี๋ยวน้องแชตมาหาเจ้าก็ได้
โอเคซุมเฮาใส่ซุมเฮาสมัครใส่ไปตั้งหลายเทื่อ
แม่นแม่นขาดยังขาด
แล้วเทื่อหน้านี้ต้องเอาเป็นพาสปอร์ตแทนเนาะ
โดย
เอาเป็นพาสปอร์ตแทน
โดย
พอมันระงับไว้ชั่วคราว
เอาเลขพาสปอร์ตมันที่
ต้นนั้นได้ได้บ่
ตัวนี้บ่ได้
เอาแวนนี่จะมากระตก
อิหยังเบอร์มันคือเข้าบ่ได้ สิบแปดสอง
ได้แคปหน้าจอไว้บ่
เดี๋ยว
เอาเลย
อ๋อโทรศัพท์อีนาง
บ่เป็นหยังดอก
จินดา จินดากร
ฟังเสียงเด้
จินดากรขา
ยังบ่เห็นยังลงต่ำอยู่
ดูสีหน้าเศร้าๆเนอะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นกะก็ว่าบ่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 
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเด้อจ้ามื้อนี้พากันนั่งเล่นกันนะจ๊ะเนาะ
อยู่กับโทรศัพท์กันมือ
คลิปใหม่บ่
โตโตเมื่อกี้นี่ละต่อกัน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าลอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาไก่พี่น้อง
จ้าถูกแม่นความแม่นความ <laughs> แม่นความแล้ว <laughs> ลองเบิ่งไม้กันสั่นนะทุกคนบ่เคยนะคือเด็กน้อยบ่เคยได้ของเล่นนี่แหละ
เออ
<laughs> หมุนบ่เป็น <laughs>
เออไม่ได้เราเห็นอะไร
ฮะ บ่ฮู้นะเก่งๆ
เออสอนเขาเนี่ย
น่ะยังเขาหมุนหมุนไปสิมันก็จะไป
ลองใหม่กันสั่นใหม่เนาะทุกคน
อ๋อนี่นั่นเหรอ
ก็ก็จับมาในนี้
อ๋อ
หมุนไปหมุนมา มันหมุนเองมันก็เอาเอาลงเอาคืน
เออ
เอาลงก็จะเป็นอันนี้
เออ มีแสงนำ
แม่น
อุ้ยมีแสงนำ
แม่นบ่
แสงให้เจ้าจากที่เจ้าขาวให้ดำลง
<laughs>
ไม่ไหว
โอ้ มันคือกำหัวนะพี่ มันคือกำหัวไปมานั่นนั่น
มันอยากมันอยากสั่นเด้มันเบ็ดมันอยากเบิด
อ๋อโอ้ยทุกคนเลย
มันถามกันเปล่า
เขาบอกเคยได้ไม้กันสั่นนะทุกคนเนาะลองเบิ่งไม้กันสั่นเพราะว่ากระดึกกรักกระดึกกรักอยู่
เบ็ดก็อยากเสื่อมนำ
ซึ่งว่า
บ่เคยเล่นจักเทื่อ
มีอยู่สามอันแต่ว่ามันหักสั่นสั่น
เออเขาเจนได้แต่บัดนี้เขาเจนได้แต่จะโฟกัสหนาก็จะได้ <laughs> มันก็บุญไปบุญมาถึง
ตลกแท้
ไม่ว่า เวลาอย่างนี้มัน
ตลกแต่ว่า
เออ
สบายดีพี่น้อง
เออก็บ่ได้
ว่าท่านเลยสบายดีสบายยังดอกมาแต่หัวควันเบิ่นเห็นไหมกันสั่น
เออ เฮาบ่เคยใส่ไม้กันสั่นทุกคนเฮ็ดอะไรบัดนี้เอาลงจากไหนบัดนี้
ใครใครรองเท้า
เอามือจับเอาโลด จับขึ้นจับลง
เป็นล้นๆอยู่ <laughs> อ้ามันไปแล้วถึง
อ้าวทางนี้ก็อยากเบิ่งทางนี้ก็อยากเบิ่ง
โอ้ยลอยกินยังอะนะ
เออ
กินนม
กินนม
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีป่า
สวัสดีค่
สบายดีป้า
ลุง
ะ
ลุงเอ้ยสบายดีป้าลุง
อืมโอ้ยสบายดีป่าลุงกับบ่ากับบ่ายบาย
อืม อันนี้คุณยายเนาะ
เออสบายดี
อ้าวโทรศัพท์มันก็หมุนอยู่ใช่เหรอมันวะขนาดอันนี้กับพี่สาวเนาะ
ถ่ายบ่ ถ่ายถนนหนทางี
สบายด พี่น้อง
มานั่งส้มนำกัน
นั่งอยู่พี่น้องเลย
เฮาก็ยังตื่นเต้นกับไมค์กันสั่นอยู่เนาะทุกคน
ตอบแล้ว
เออเดี๋ยวส่ง
เราบ้านกันเด้อทุกคน
สวัสดี มาบ้านนาโมงเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเดี๋ยวสิ ไปเลาะบ้านน้ำเอื้อยแล้ว
แม่ พาน้องสาวหล่อบ้าน แต่สามีเพิ่นประมาณน้ำซ้ำอายุเท่าใดแล้วนางโต
เศร้าหา
สหปี
โดย
อืม
เศร้าหาปีจะบ่เฒ่าจักเทื่อ
ยังมีน้อยหนึ่งดีแล้วบ่ต้อง
มีแต่น้อยลง
ดีแล้วบ่ต้องเฒ่า
แต่ละเขาก็เจ้ายังบ่เชื่อว่าเศร้าหา
เอื้อนในสิบห้าปีเฒ่า
แม่นบ่ อ่า อันนี้ก็เจ้าเฮ็ดหยังซะเอื้อย
อันนี้ก็ เขาจะเฮ็ดตึกอันนี้ก็ยูทูบเบอร์คือกันเด้อ
อันนี้บ่
แม่น ยูทูบเบอร์คือกัน
ยูทูบเบอร์
มีแต่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยังขึ้น
มาเบิ่งคนดังไฟ
เคยแต่เราสิว่ากูบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นคนดังไฟ บ่เคยเห็นคนดังไฟมาเบิ่งคนดังไฟ
เราอูดยัง จุดขี้เหงื่อนะบ่ได้จุดยุงนะทุกคน
จูขี้เหงื่อเหรอ
อืมก็อ่อนเส้นไปกดนี่ เอาไว้เป็นห่ม ยานยาแหละ
โอ้ไปทายาแหละให้มัน
อืมมันมันเปื่อยเด้ทาให้มันหายมันแห้ง
อืม
อืมก็จะอีตน
ไปไตอีตน
ซักยามัน
คือสิบ่รอดแล้วเนาะทุกคนเบิ่งทรงละ
คือสิเสพ ที่จริงมันเป็นอันนี้ถึกเดดบ่ได้นะเอื้อย
โอ้ยปากมันปากมันกันเปื่อยเนาะ
แม่น
ปากกะเน่าปากกะเปื่อย
ถึกเดดบ่ได้มันเสพคือเฮาอันเป็นตุ่มนะ ก็สิเสพเนาะ
อืม อ๋อ
อย่าเบิ่ง
อ้าว โอเค ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพาสาวแพรวาสาวลาวเนาะพาเลาะบ้านนาโมงที่จริงถ้าอยากฮู้ว่าบ้านนาโมงสุดฮอดไสเนาะก็ไปติดตามคลิปเพิ่นได้เนาะทุกคนแต่คลิปเฮาแล้วก็สินำเสนอตอนปลายทางฮอดเฮือนเนาะทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้ลงมาได้เขตนี้นะเฮาลงมาแต่ดนๆแหละบัดทีนี้เฮาก็จะพาทุกคนเลาะไปนี่จะพาสาวแพรวาเนาะทุกคนเลาะไปก่อนเนาะเลาะบ้านนาโมง
โดย โดย
เฮาก็บ่ค่อยได้มาเลาะทางทางพี่ปานใด
โดย
อยากฮู้ยังทำได้เด้อจ้า
อืมเดี๋ยวคงยังทำได้เด้อจ้า <laughs> อันทางลงตรงนี้เป็นไหนาเบิดบ่เอ่ยหรือว่าแนวใด
แม่น แม่นทางลงนี่จะเป็นทงนาทงนาสิไปสุดบัญชีสว่าง
โดย
มันสิออกทางทงนาลัดไปเลย
อ๋อ โดย นี่คำถามคือ เป็นหยังกระเจ้าคือจังเฮ็ดซอยมานี่หรือว่าไปทางนี้เนาะเพราะว่าบ้านสะเพบ่มีหั้นนะ
ซอยทางนี้บ่มันเป็นบ้านแบบว่า
โดย
เป็นบ้านสี่เหลี่ยม
โดย
เป็นบ้านสี่เหลี่ยมแล้วว่าที่นี่เฮาเฮ็ดหนทางน่ะแบบทางใดก็ไปออกทางนี้เดี๋ยวเบิด
อ๋อ โดย
มาทางนี้ก็เลี้ยวไปจังซี่คันสิออกมานาโมงก็เลี้ยวไปจังซี่เลยเด่น
อ๋อ โดย แต่บ้านสะเพนี่จะบ่มีนะ ไปนี่นี่แบบว่าบ่ได้หลายซอยปานนี้นะซอยเดียวหรือว่า
อืม
ไปแต่เขาในบ้านซอยเดียวสุดเลยสินะเนาะทุกคน
อ๋อ
ก็สิทางเนี่ยต่อ
บ้านเฮาจะเป็นทางสี่เหลี่ยมนะทุกคน มาทางใดก็บ่ต้องลงทางแบบไปได้เบิดซุทางเลย
โดย โดย แบบว่าเฮาแบบว่าบ้านเราดีอย่างหนึ่งเนาะทุกคนดีตรงตรงที่ว่าเรามีป้ายบอกนะ แล้วก็จะมีลูกศรชี้ว่าเออไปทางบ้านน้ำโมงไปทางนี้แล้วก็บ้านโพนสว่างไปทางนี้เนาะก็
แม่น
เฮ็ดให้เราเข้าใจง่ายในการที่แบบว่าได้มาเที่ยวบ้านเราเนาะแบบว่าบ่ต้องสับสนว่าเอ้าบ่มีป้ายว่าเฮาสิไปทางใดต่อจังซี่นะทุกคน
เออ <laughs>
สบายตรงที่ว่าเรามีป้ายบอกให้เฮาแล้วก็มีลูกศรชี้ให้เฮาเนาะทุกคน
อืม
แล้วก็คันไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะทุกคนมาหาย่านเยี่ยนเอื้อยเราได้เนาะ
แม่น แต่ตอนนี้เรากำลังงงกับไมค์กันสั่นอยู่เนาะทุกคน <laughs> กำลังกดไปกดมาอยู่
ได้จักสิถามหยัง อันนี้เป็นต้นหยัง ต้นหมัก
อันนี้คือต้นมะพร้าว
ต้นหมักพร้าวคือสูงแท้
ต้นมะพร้าวต้นนี้เนาะทุกคน
อืมเป็นมาอยู่
งัวก็สิตกใจฮะหน่อยๆเนาะทุกคน
มาเป็นลูก
<laughs>
นี่เป็นเป็นหยังกระเจ้าคือจังบ่ค่อยได้มีบ้านเนาะเอ้ยกระเจ้าคือเฮ็ดทั่วกันมาหรือว่าคนแบบว่าก็จะไปอยู่ไทยหลาย
แต่ตะกี้นะมีเฮือนแม่ตะกี้นะมีเฮือนแต่เขาเจ้าตายแล้วเขาเจ้าก็ขายให้คนนี้ขายให้เจ้าของเฮือนนี่
อ๋อ โดย อ๋อ
เออเขาก็งงกับไมค์กันสั่นนะอยู่ <laughs>
เลื่อนขึ้นในนี้ก็ได้อะสมมติว่าจะสิเอาขึ้นเลื่อนลงกันในนี้ก็ได้อะ
เออ
เอาสัมพอดีเนาะ
โอเค
ไม้กันสั่นหากระลองใส่เนาะทุกคน
ฮะก็ลองใส่ไมค์กันสั่นนะทุกคนกะสิงงๆจักหน้อย
มีผัก อืมนี่ก็จะปลูกมะพริกมีผักนี่เนาะปลูกไว้เคียงบ้าน
อืมอันนี้ก็เฮือนยูทูบเบอร์นะทุกคน
อันนี้เนาะมันมี
อันนี้ก็เฮือนยูทูบเบอร์
สักสีทางมาแล้วทุกมื้อนี้ยังมีกอนหน่อไม้สังไฟ
แม่น
ไอ้กอนหน่อไม้สังไฟแต่ว่าไฟบ้านลืม
บ่ได้ย่างมาแต่พี่ดนกับบ่ได้ฮู้นะว่าเขาเจ้าคูนดินสิเฮ็ดเฮือน
ขนาดอยู่ในบ้านนะ
อยู่ในบ้านเด้อนี่ <laughs> มีแต่ไปบ้านอื่นเนาะทุกคนบ่ได้มาบ้านเจ้าของ
แม่นเลยนี่ต้นมะยมที่ทานยัง
<laughs>
นี่ก็ สิถามโอ้ยอยากถามว่าเป็นหยังก็เจ้าคือเห็ดพวกขันวัดทุกบ้านเลยเนาะ
หัวขันแบบเพื่อนไผเพื่อนมัน
อ๋อ
แบบผู้ใดมีสวนทางใดกะขันของไผของมันเลย
ขันคอยของมันอ๋อ เอาง่ายๆคือที่ดินก็เจ้าหลายเนาะ
แม่น
ที่ดินหลายแบบว่าแบบว่าบ่ต้องสอนเข้าไปขันไว้โลดว่าที่ดินนี่เป็นของผู้นี้ที่ดินนี่เป็นของผู้นี้เนาะ
แม่น
ที่แตกต่างจากเขื่อนจากบ้านกระเพนะบ้านแบบติดกันเลยจะบ่มีหัวขันบ่มีหยังเลยเด้
บ้าน อืม
ติดติดติดกันโลดจังซี่นะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าสิไปเที่ยวบ้านสาวแพเนาะทุกคน
โอเค
แต่มื้อนี้สาวแพเรามาเที่ยวบ้านเฮา
อืม
ก็ต้องเห็นหน้าสาวแพดูๆเด้อทุกคนเพราะว่าหน้าเฮาน่ะเจ้าของเพิ่นสิเห็นดุแล้วแหละ
มีคอกเป็ดอันนี้คือเพื่อนเราบอกอันนี้หรือว่าในใดหรือว่าเถียง
เฮือนลาวแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเถียงเป็ดเถียงไก่บ่ เป็นเฮือนเป็ดเถียงไก่
ผักเนาะ
แม่น
เป็ด ฟาร์มเป็ดน้อยอืม
ฟาร์มเป็ดน้อย
ฟาร์มเป็ดน้อยก็จะผักนะ เลี้ยงเป็ดนี่ได้ราคาบ่เอ่ยโลเท่าไหร่
ราคาเป็ดเอ่ยบ่ฮู้เด้อราคาเป็ดนี่
อืมคือจังบ้านคือคือจังบ้านน้องนี่คือโลละเศร้าหา
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าโตหนึ่งเขาได้สักสองโลกันได้เลย
โลละยี่สิบห้าพันกีบ
โดยโลต่อโล
อืม
สมมติโตใหญ่นะเขาขึ้นไปชั่งน้ำหนักมันนี่สมมติโลหนึ่งก็ได้ละเศร้าหาสองโลก็ หาสิบแล้วเนาะ
อ๋อ
คันโตหนึ่งเขาเลี้ยงได้เขาให้อาหารมันสิ อืม บ้านก็จะก็จะบ่มีบ้านทรงสไตล์แบบนี้ บ่ค่อยหลายปานนั้นเนาะ
อืม แม่น
อืม เออก็เจ้าเลี้ยงงัวนำบ้านเนาะ
เดินเดินอันนี้ก็เป็นเดินเฮือนเจ้าของเฮือนนี่
อืม เดินก็เจ้าหลายอีหลีเนาะบ้าน
แม่นเงียบๆนะทุกคนบ้านเฮานะ
แม่น แม่น
บ้านเฮาสิบ่ค่อยคึกคักปานใด
แล้วมีผู้ใดแบบมาขายหมักสลีบ่เอ่ยหรือว่าแบบ แบบฮอดยามหมักสลีหยังซี้นะ
ก็มีมาอยู่นางค่ะแต่ว่าบ่ค่อยมีเห็นช่วงนี้บ่ค่อยเห็น
เอ้ามัน
ช่วงนี้บ่ค่อยมีมาขาย
สลีมันเบิด
แม่น
ก็มีแต่คนซื้อเล็กซื้อหลาเนาะ
แม่น
เขามาหลายบ่คนซื้อเล็ก
ซื้อเล็กนะ
โดย
โดนๆจะจะเห็นคันหนึ่งค่ะแต่ว่าเอื้อยบ่ฮู้ว่าคนนั้นมาแต่บ้านใด
เอ้า คันซื้อเล็กเด้อก็มีบ้านคูมแล้วก็บ้านมงไข่
อ๋อ
แล้วก็บ้านตรงบ้านนาโดนจังซี้นะมีอยู่สามบ้านซื้อเล็ก
อืม
ซื้อเล็กซื้อกระป๋องไปจังซี้
วันเที่ยงหรือคุณนายตื่นสาย
เออดอกคุณนายตื่นสายดอกเนี้ยอันนั้นดอกหยังสัก
เราคุณนายตื่นสาย เอ้ยก็บ่ฮู้คือกัน
คล้ายๆพักอันนั้นเอื้อย พักเวนเนาะ
เนาะ คล้ายๆผักแหวนใหญ่เนาะ
แม่นพักเวนใหญ่เนาะมันสีเหล่เนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
มันสิกินได้อยู่บ่นาง
เหมือนกินลงไปก็คือ
เห็นเห็นผักในหัวก็หิวแล้วนะทุกคน
คือพักเวนเนาะ
แม่น
แม่นแต่ว่ามันหัก มันใหญ่เกินมันใหญ่เกินกว่าสิเป็นพักเวน โอ้บ้านก็เจ้าคักเนาะมักมักบรรยากาศบ้านก็เจ้าแบบตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้
อืม
มักบรรยากาศเป็นสีหลายกว่ามันแบบมันเฮ็ดให้เราย้อนอดีตกลับไปนะ
อืม
เบิ่งแบบว่าคือจังสบายตา
เว้า เราเว้าคือเราอายุหลายเนาะทุกคน
<laughs> บ่แม่นแบบว่าเฮาแบบคือว่าเฮาไปอยู่ไทยเนาะเอื้อยไปอยู่ไทยเฮาก็คิดอยากกลับมาแบบว่าเบิ่งอดีตที่เฮาเคยเฮ็ดตั้งแต่
อืม แม่นเอ้า
น้อยๆนะเคยอยู่แล้วอยู่มา
ตอนเราอยู่กรุงเทพเราจะคิดฮอดได้
แม่นคิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านคิด
แต่ว่ามาอยู่บ้านบัดคิดฮอดบรรยากาศกรุงเทพ
คิดฮอดกรุงเทพ
เอาอีหลี
มาอยู่บ้านคิดฮอดกรุงเทพ
แม่นคิดฮอดคิดฮอดแล้วจุเว้ยยังคิดฮอดยังคิดฮอดเซเว่นคิดฮอดห้างที่เราเคยไปย่างคิดฮอดอาหารที่เคยกิน
อืม แม่น
บัดมาอยู่บ้าน
คิดฮอดว่าอยากไปไสก็ได้ไปหั้นนะทุกคน
แม่นแม่นแม่นย่างห้าง
อยากกินหยังก็ได้กินหั้นนะ
แม่น
มาอยู่บ้านเฮาเนี่ยว่าบ่ได้ไดทุกคนได้กินกบกินเขียดได้
แม่นเนาะ แม่นคันสิอยากมีร้านอาหารนะเอ้ยตรงที่บ้านภูมิเลยบ้านภูมิมา
อืม
จะเป็นร้านอาหารที่ออกสไตล์ไทยเลยเอ้ยจานหนึ่งเจ็ดสิบ
อ๋อ เจ็ดสิบบาท
เฉพาะโดยเจ็ดสิบพันเฉพาะไข่เจียวสี่สิบพันไอ้สิบพันน่ะเอ้ย
แพง อืม
เขากับเฉพาะที่ให้เขากินแต่ไข่เจียวกับมันจะเป็นแบบอาหารทะเลนะเอ้ยแล้วเราจะเห็นเป็นเป็นซองหมองให้คนนั่งและตรงกลางมันจะเป็นน้ำเป็นริมน้ำอาหารทะเลริมน้ำก็ว่าได้นะ
อืม อ๋อหรือว่าหรือว่าตอนนั้นบ่
แม่นแม่นตัวนั้น
ร้านที่เขาเจ้าสร้างใหม่นะวะ
โดยโดยโดยตรงนั้นแหละ
อ๋อคันตอนนั้นได้เห็นอยู่ที่เป็นร้านสร้างใหม่
โดยแต่ยังไม่ได้เข้าไปบ่
เอ้ยมีแต่ผ่าน
อืมเข้าไปได้เพราะว่าก็จะแบบมีทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ
อาหารแบบหมูกระทะจิ้มจุ่มมีครบหมดทุกอย่างเลย
อืม
อาหารแบบว่ามันคือแบบสไตล์อยู่ฝั่งไทยเลยนะ
มื้อนี้วันศีลบ่มื้ออื่นวันศีลใหญ่บ่
โดยมืออื่นมันกินง่าย
วันศีลใส่บาตรบ่ศีลเจ็ดศีลแปดนะ
ใช่แล้ว
มาขอซักยาให้งัวเนาะทุกคน
โอ้กระปุกเค็มใหญ่กับบักใหญ่เนาะ
อืมซักยาให้งัวกันพยาธิ
เค็มละเท่าไรเนาะสัก
ต้องหาพันกีบนี่นะ
เข็มยี่สิบห้าพันกีบ
ถือเด้ ถือกว่าบ้านนอกนะ
บ้านน้องเท่าใด
เค็มละหกสิบ
เข็มหกสิบพันกีบ
โดยที่ไหนที่ใหญ่ที่น้อยก็แล้วแต่เข็มละหกสิบเลยเขาจะไปซักให้บ่ถึง
อืม
สามสิบสามพันค่าไฟ
ป้าเธอมาเก็บขาไฟกลางหนทางพี่น้อง
เออ ก็อยู่ใช้เอาอยู่หัน
มาเก็บ มาเก็บอยู่กลางหนทางเลย ไปพอกันอยู่เฮือนท้อ <laughs> ของเฮาเท่าใดของเฮานะ
สามสิบสาม
สามสิบสามพันโห
อนุมัติได้ยัง
จากโควิดก็เขาบกเก็บมาแต่มันค่าโควิดเขายังบกเก็บ
อืม
เขาลดให้สามเปอร์เซ็นต์นั่นเด้
อันนี้ค่าไฟเดือนใดสะ
เดือนสี่
เดือนที่ผ่านมานี่
เออให้มันเจ๊งอยู่หันหน้าทาง
เดือนโควิดนี่แหละ
อ๋อ
อืม
อยู่อยู่ดอกเฮ้ยมันนี่แล้วโอ้ย
ก็ไม่กันสั่นอยู่ทุกคน <laughs> ความหน้าความหลังอยู่
อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้อันนั้นนะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องของเอ่ยก็มีเอ่ยก็มีหน่อไม้ได้
หน่อไม้ อืม
มีหน่อไม้เลี้ยงน้องนำ
อืมสบายตรงนี้แนมออกไปเนี่ยคือสบายตานะ
แม่น
มันเบิ่งแบบว่าให้หน้ามันแบบบ่บ่บ่มันมันเบิ่งแบบคันหน้ามันบ่ใหญ่หั้นนะเอ้ยเบิ่งแบบเห็นให้หน้าโลดก็คือคันหน้าอีโพนะลงไปคันดินหล่มเห็นแต่เคิงกระโต
อืม ปลายมันคือลมครั้งแท้นะ
เราเห็ดคันหน้าใหญ่เด้เอ้ยวันนี้คันหน้าใหญ่บัดหน้าบัดหน้าหล่มยังคือหาก้านี่ก็ต้องแบบโอ้คานขึ้นจากคันหน้า
โอ้ <laughs>
เราเห็ดดีๆได้เราเห็ดคันใหญ่ใหญ่
เออ อันนี้ก็เพื่อนยูทูบเบอร์คือกัน
นี่แหละ
แม่น
สีประตูเฮือนเรางามเนาะ
อืม
อันนี้ยังอันนี้อันนี้เขาเอิ้นอะไรสางลมเหตุคิดกับบ่มีเลย
อืม
ถ่ายกันมาข้างหลังในผมทุกคนยองยองไปเลย
อืมใส่ไม้กันสั่นก็ดีแนวหนึ่งเนาะ
แม่นเลยเฮาแบบบ่เมื่อยแขนนะเฮาจับไป
แม่น
สบายแขนมันจับไปแล้วก็มันแบบมันโซมให้มันโซมไปเลย
เวลาบ้านเฮาก็สุดเท่านี้แหละนะ
อืม
มาพุ่นสุดที่
เอาฝั่งนู้นน่ะมีบ่ใส่ไว้หรือว่าเบิด
ทางเบิดแล้วอันนั้นมีแต่ทุ่งนาอันนะวัดแล้วก็ทุ่งนา
เลย อืม บ่สำเร็จนะทุกคนเฮ็ดช่องบ่ได้ <laughs> กรอกแบบนั้นบ่ได้
<laughs> มา น้องสาวเพิ่นมาหาแนวใดเนาะมาหายันว่าเพิ่นอยากให้เฮากรอกเอ่อภาษีให้เพิ่นเนาะทุกคน
กรอกเป็น โดย
กรอกภาษีแต่ประเทศนี้น่ะกรอกภาษี มันบ่ผ่านเพราะว่า
โดย
ใส่เบิดทุกรูปแบบเนาะทุกคนพอของเพิ่นน่ะใส่เขตปกครองไทยเนาะ
แต่ก็ โดย
ของเฮาน่ะเขตปกครองลาว
โดย
แล้วบัดทีนี้มาเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ใส่ของไทยเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วแต่ยังมีข้อผิดพลาด
โดย
ได้อยู่ประมาณห้าเทื่อทุกคนแต่ก็ยังบ่ประสบความสำเร็จ
อ่าต้องลองอีกเทื่อหน้านะทุกคน
ต้องรออีกเทื่อหน้าเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาบัตรประชาชนเพิ่นมานำเนาะ
โดย
บัตรอิหยังก็พาสปอร์ต
บัตรแรงงานพาสปอร์ต
พาสปอร์ตของโตโตเราเองที่เราสั่งส่องขึ้นมานะเราผัดบ่ได้ถือมาเราเอาแต่ของผัวเรามาใส่แทนน่ะนะที่เราใส่นำบัญชีที่รับเงินน่ะนะ
ถ้า โดย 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 โดย
แต่ว่าใน Google AdSense ของเราน่ะสิเป็นอีกบัญชีหนึง
โดย
ก็เลยบ่ผ่านของเราน่ะเนาะ แต่ของซุมเฮาน่ะ กรอกภาษีตั้งแต่มื้อที่ YouTube แจ้งเตือนใน Gmail มาเฮาเฮ็ดตั้งแต่มื้อแรก
แม่น แม่น แต่ตอนนี้ก็
ก็เลยผ่าน
น่าสิยังเฮ็ดได้อยู่นะเนาะเอ้ย
เฮ็ดได้นะ
เนาะเพราะเพราะว่าน้องถามพี่เสกสรรเราไลฟ์สดมื้อเช้าอัน
อืม
ให้เขาไปกรอกจังซี่นะก็น่าสิยังได้เนาะ
แม่นยังได้คือเก่า
แบบ เขาก็แบบว่าก็สิน่าสิยืดเวลาให้เนาะบางคนก็เจ้าอาจจะแบบบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดหรือหยังไงซี้เนาะ
อืม
เจ้าก็กลับไปเฮ็ดได้ อันนี้คือเฮ็ดหยังใช่ฮะพวกคือตัวใหญ่แท้น่ะ
แล้วกลัว
พวกตัวใหญ่
อันนี้ก็คือของข้าพเจ้าเองนะทุกคน
โตแล้วก็มีตา ใส่ขี่บ่ทันใส่ ใส่ขี่มันบ่ทัน ยูทูบเบอร์
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เฮาก็มาแนะนำสาวแพรวาทั่วบ้านเนาะ
โดย
มาเพิ่นก็บ่ประสบความสำเร็จในการสมัครแบบฟอร์มแบบฟอร์มเนาะ <laughs> แบบฟอร์มของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้เพราะว่า
โดย
เพิ่นบ่ได้ถือพาสปอร์ตมานำเนาะ
โดย
แต่ก็ลืมถือมานะเนาะลืมคิดเฮาก็ลืมบอกเพิ่นแน่
โดยแม่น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 เด้อ
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
โดย